Facebook Affiliate ปี 2025 วิธีสมัครทำอย่างไรทำตามนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88นะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ ใครที่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ Facebook Affiliate เนี่ย มาแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องทำ เขาเป็นการจับมือกันระหว่าง Facebook กับ Shopee นั่นเองนะครับ ก็ตัว Facebook เนี่ยจะเหมือนเป็นหน้าร้าน คุณมีแฟนเพจคุณมีโปรไฟล์คุณสามารถโพสต์นะครับ วิดีโอสั้นวิดีโอยาวนะครับข้อความรูปภาพ นะครับในรูปแบบของ Facebook Affiliate เนี่ยได้เลย แล้วคุณก็สามารถที่จะรับรายได้ได้ แต่ว่าวิธีการจะรับรายได้หรือเช็ครายได้นะครับ จะต้องเข้าไปรับใน Shopee นะครับ เพราะว่า Shopee เขาจะเป็นคนรวบรวมเนาะรายได้ต่างๆเนี่ยไปไว้ตรงนั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงเนี่ย ผมแนะนำมาเรียนคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ตอนนี้สอนทำพี่ส้มไว้อย่างละเอียด โดยจะเป็นการสมัครยังไงให้ผ่านนะครับ สมัครเสร็จแล้วเลือกสินค้ายังไง เลือกสินค้าเสร็จแล้วเราจะติดตะกร้ายังไงนะครับ จะเอาสินค้าไปติดที่บ้านฟ้ายังไง จะขอขึ้นไลฟ์สดยังไง จะขอทำระบบคอมมิชชั่นพิเศษยังไง เนี่ยจะสอนไว้ละเอียดหมดเลยนะครับ ในคอร์สเรียนเดียวเลย 399 ก็สนใจก็ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์อย่าคิดช้านะครับ เราทำช้าเราเสียโอกาส ตอนนี้ Facebook TikTok มันทำยากขึ้นถูกไหมครับ เราก็ไปเปิดหน้ากว้างทำทั้ง TikTok ทำทั้ง Shopee ทั้งทำ Facebook เห็นไหมครับ มีโอกาสต้องเยอะแยะทำไมคุณไม่เริ่มต้น วันนี้เนี่ยต้องรีบแล้วนะครับ วันนี้ต้องรีบแล้วอ่ะไปดูวิธีการสมัครกันตรงนี้ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ หรือว่าใครจะใช้ Facebook หลักก็ได้นะครับ มีหลาย ๆ คนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราสมัคร Facebook Fanpage มาใหม่แล้วเราจะต้องทำยังไง คือถ้าใครที่สมัคร Facebook Fanpage ใหม่นะครับ คุณจะต้องรอ 1-2 วันเนาะ แล้วก็ให้เข้ามาที่ตัวแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ส่วนใครที่สมัครเป็นแฟนเพจเอาไว้นานแล้วเนี่ย เพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกข้างบนก็ได้ เห็นไหมมันจะมีคำว่าการสร้างรายได้เห็นไหมครับ กดคลิกเข้าไป ตรงกลางสร้างรายได้เนี่ย มันจะมีคำว่าการเป็น Partner Affiliate แบบโผล่ขึ้นมาให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมเคยสังเกตเห็นเนี่ย เพจใหม่นะครับ ก็ต้องรอ 1-2 วันมันก็จะมีขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ยังไม่มีเนี่ย ลองหาเพจเก่านะครับ แล้วลองใช้ดูเนาะอ่ะเสร็จแล้วเราคลิกตรงคำว่า Partner หรือถ้าเราไม่เข้ามาหน้านี้นะครับย้อนออกมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ นี่เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเห็นเลยว่าการเป็น Partner Affiliate เรากดคลิกเข้าไปได้เลย แบบนี้นะ นี่เห็นไหมก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ประเด็นต่อมาคือ Partner Affiliate เนี่ยของ ตัว Facebook เนี่ยนะครับเขาจะต้องทำการเชื่อมโยงกับตัว Shopee นั่นแปลว่าเพื่อนๆต้องสมัครเป็นนายหน้ากับ Shopee ก่อนนะครับ ต้องสมัครการเป็นนายหน้ากับ Shopee ก่อน ใครที่สมัครไม่เป็นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ หน้าโปรไฟล์นะครับของ TikTok ของผมก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยู่ในบ้านแดงก็ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นี่นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ผมแบบนี้เห็นไหมผมจะมีปักหมุดเอาไว้เห็นไหมวิธีการสมัครนะครับวิดีโอที่ 2 ทีนี้ นะครับ พอเราสมัคร Shopee Affiliate เสร็จแล้วเนี่ยต้องสมัครให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็กดเริ่มต้นใช้งาน เราก็กดดำเนินการต่อ แล้วเราก็กดอนุญาตนะครับ ให้มีการเชื่อม ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะต้องล็อกอินตัว Shopee Affiliate เอาไว้นะครับ ระบบมันจะทำการเชื่อมโยงบัญชีให้เราเลย โดยอัตโนมัติแบบนี้แล้วเราก็รอ ดำเนินการต่อนะครับ เปิด ถ้าขึ้นแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลบออกนะ ก็กดตรงจัดการบัญชี ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เรากดลบออกแล้วก็กดยกเลิกการเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้แล้ว ทีนี้ผมสอนวิธีการโพสต์ต่างๆ ไว้ในคอร์สเรียนหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ย ก็แนะนำมาสมัครเรียนได้นะครับ 399 สอนทำนายหน้าของบ้านส้มทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตะกร้า การเลือกสินค้า การขอขึ้นไลฟ์สดนะครับ ของการเป็นนายหน้า หรือว่าการทำ mission ต่างๆเนี่ย ก็จะสอนไว้ในคอร์สเรียนหมดเลยเนาะอ่ะลองเอาไปทำลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ เป็นไงบ้างครับ ก็ไปสมัครกัน ติดอะไรยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ หรือถ้าแบบไม่อยากเสียเวลาก็สมัครเรียนครับ จบเลยทีเดียว ไป ฝากไลค์ฝากแชร์